การนำเสนอผลการปฏิบัติงาน ประกอบการประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลของการปฏิบัติงาน สายงานผู้บริหารสถานศึกษา ของนายสมพงษ์จอมหงษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจันหอมตาเสกโรงเรียนบ้านจันหอมตาเสกเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนทั้งหมด 114 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 15 คน สรุปผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ดังนี้ ด้านการบริหารงานวิชาการ ข้าพเจ้าได้มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้น ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 เช่น การยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยมุ่งเน้นให้มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จากการปฏิบัติจริงในรูปแบบ Active Learning และจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างอาชีพ และทักษะที่จำเป็นแห่งอนาคต พร้อมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนมีรายได้ระหว่างเรียน ตลอดจนมีการนิเทศกำกับติดตามการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอยู่เป็นประจำ ด้านการบริหารงานงบประมาณ ข้าพเจ้าได้มีการบริหารงานงบประมาณ ในภาคเรียนที่ 2 อย่างเป็นระบบ ตามแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียนที่ได้วางแผนไว้ พร้อมทั้งได้ระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา โดยในภาคเรียนที่ 2 โรงเรียนบ้านจันหอมตาเสกมีการจัดกิจกรรมเพื่อระดมทุนทางการศึกษา ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาการศึกษาด้านต่างๆ ของโรงเรียน เช่น การได้รับงบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนอนุบาล การได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการพัฒนาการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันจากบริษัทสยามคูโบต้าลีสซิ่ง ตลอดจนส่งเสริมให้ครูผู้สอนที่ปฏิบัติหน้าที่ด้านการเงินและการบัญชี ได้รับการพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการบัญชีของโรงเรียน ให้ปฏิบัติงานอย่างถูกต้องตามระเบียบที่กำหนด ด้านการบริหารงานบุคคล ข้าพเจ้าได้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้พัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ โดยมีการส่งเสริมให้ครูผู้สอนเข้าร่วมศึกษาดูงาน อบรมประชุมสัมมนา เพื่อพัฒนาทักษะทางวิชาการ และร่วมกิจกรรมขององค์กรวิชาชีพครู เพื่อพัฒนาทักษะวิชาชีพ เช่น การเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ ที่จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และหน่วยงานภายนอก การเข้าร่วมกิจกรรมขององค์กรวิชาชีพครู เช่น การร่วมกิจกรรมงานวันครูประจำปี 2568 ตลอดจนเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ครู และบุคลากรทางการศึกษาอยู่เป็นประจำ ด้านการบริหารงานทั่วไป ข้าพเจ้าได้มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง เพื่อร่วมมือกันวางแผนในการพัฒนาโรงเรียนร่วมกัน พร้อมทั้งร่วมกิจกรรมของชุมชน กิจกรรมจากหน่วยงานภาคีเครือข่าย และกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นในโรงเรียนอยู่เสมอ เช่น การร่วมแรงร่วมใจกับผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาบริบทของโรงเรียน การจัดโครงการเพาะเห็ดนางฟ้า เพื่อจำหน่ายสร้างรายได้ให้แก่นักเรียน กิจกรรมวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ กิจกรรมกีฬาสีภายในและกีฬากลุ่มโรงเรียนมออีแดง และกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี ประจำปีการศึกษา 2567 และได้ดำเนินการปรับปรุงพัฒนาบริบทด้านต่างๆ ของโรงเรียน เช่น การปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำนักเรียน ให้มีความสะอาดสวยงาม สอดคล้องกับนโยบายเรียนดีมีความสุข จากผลการดำเนินงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ส่งผลให้โรงเรียนบ้านจันหอมตาเสกได้รับรางวัลต่างๆ เป็นที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เช่น ได้รับรางวัล ครูดีเด่นประเภท ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในงานวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2568 รางวัลครูดีเด่น ประเภทครูผู้สอนดีเด่น เนื่องในงานวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2568 รางวัลผลงานระดับดีมาก ประเภท VDO โซนนิทรรศการ เรียนดีมีความสุข จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลเหรียญทองกิจกรรมต่างๆ ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และโรงเรียนบ้านจันหอมตาเสก ยังได้รับการคัดเลือกจากอำเภอกันทรลักษ์ให้เป็นตัวแทนในระดับอำเภอ เข้าร่วมประกวดศูนย์การเรียนรู้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต้นแบบ ระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 เพื่อขยายผลการดำเนินงาน ด้านเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนสู่ผู้เรียนและชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม ขอขอบคุณครับ